ที่สามเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาศัยอำนาจตามความในข้อ ยี่สิบเจ็ด แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงแต่งตั้งให้พระภิกษุผู้มีในผู้มีรายนามข้างท้ายนี้ ดำรงตำแหน่งเจ้าวาด มีอำนาจและหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาทของเจ้าวาด ที่ได้รับแต่งตั้งแล้วนั้น ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัย กฎหมาย กฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับ ระเบียบ คำสั่ง มติ ประกาศของมหาเถรสมาคม ขอจงถึงความเจริญงอกงามในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ประทับตาประจำตำแหน่ง ในลำดับนี้ขอนิมนต์ หนึ่ง พระสุริยา ฉายา บุญยมโน ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดไทรงาม ตำบลสาวัตถี อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
จยันโต โพธิยาโมเล
สอง พระเดชา
สา กยานังนันทิวัต
อธิ ปัญโย ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดศรีภูมิเรือง
เอวังตวังวิจ โยโหยิจยาสุจยมังคะเร
ตำบลบ้านว่า อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
อปรา ลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสาปพุทธานัง ปัตโต
พระอุทัยอุตตมปัญโย
ปโม ทติสุนาคาตังสุมังค
ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศรีแก้วตำบลโนนท่อนอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
ลังสุป ภาตังสุ ติตัง
พระสุทธิศักดิ์
สุโม
ขันติโก
โตจตุยิตังพัมมจาริสุปทากินังกายกรรมัง
ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศรีสุข ตำบลดอนช้าง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น
กัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเต
พระธรรมา อธิปัญโย ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสระแก้ว
กิน
ตำบลศิลา
ปทากินานิกาตวา
อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
อรปตาเถปตากิเนชยันโต
พระอุดร ชินวโร ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดทรายบึงสำราญ
โพธิยา สักยานังนันติวัตโน
ตำบลโนนท่อน อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
เอวังตวังวิจโย
พระครูวินัยธรคมสัน สันตเมธี
วิจยา
ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดดอนแก้ว
เร อปราจิตปัลลังเก
ตำบลพระรับอำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น
สีเส ปตวิโปกะเลอภิเสเกสาปพุทธานัง ปัตโตปโมตติสุนากาตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตัง สุโมโตจะสุยตังพมจาริสุปทากินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวาอรปตาเถ ปทากิเน
ในลำดับนี้ขอเมตตาพระเดชพระคุณได้ให้โอวาทแก่พระสังฆาธิการที่ได้รับแต่งตั้ง แล้วนั้นครับผม